ครับ การใช้สวิตช์เพื่อปิดหลอดไฟนะครับ เรากำหนดให้ เอ็กซ์ ศูนย์ เป็นวงจรปิดนะครับ คือสวิตช์ตัวที่ หนึ่ง เป็น input นะครับ output ก็คือ วาย สอง และไฟดวงที่ หนึ่ง นะครับ เมื่อเรากดสวิตช์ตัวที่ หนึ่ง ไฟดวงที่ หนึ่ง จะไม่ทำงาน เมื่อเราเรากดสวิตช์ที่ สอง นะครับ input ก็คือ เอ็กซ์ หนึ่ง ครับ ไฟดวงไฟดวงที่ สอง จะไม่ทำงานก็คือจะดับครับ คือไฟ y ตัวที่ สาม นะครับ เมื่อเรากดสวิตช์สามกำหนดให้เป็น เอ็กซ์ สอง นะครับ เป็นวงจรปิดนะครับ เมื่อเรากำหนดสวิตช์ที่ สาม ไฟดวงที่ สาม จะดับครับ ก็คือ วาย สี่ ครับ
ครับ จากนั้นทำการเช็คโปรแกรมโดยการกด convert นะครับ แล้วมาที่ออนไลน์นะครับ Write to P L C นะครับ จากนั้นกด parameter บวกโปรแกรมนะครับ แล้วกด execute ครับ Yes to all ครับ เป็นอันนี้คือโปรแกรมเรากำลังรันเข้าเครื่อง P L C นะครับ โอเคครับ เป็นกด reset นะครับ ให้ไฟติดนะครับ นะครับ กดตามนี้นะครับกดไฟที่หนึ่งไฟดวงที่หนึ่งจะดับนะครับ สวิตช์ที่หนึ่งกดสวิตช์ที่สองไฟดวงที่สองจะดับนะครับ กดสวิตช์ที่สามไฟดวงที่สามจะดับนะครับ